สนธิญายื่นกกต.สอบเพื่อไทย ปมเศรษฐาปราศัยบอกประชาชนรับเงินซื้อเสียง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสนธิญาสวัสดี อดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร เข้ายื่นคำร้องต่อกกต.ขอให้ตรวจสอบการจัดงานปราศัยของพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมารวมถึงคำปราศัยของนายเศรษฐาทวีสิน ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ โดยนายสนธิญากล่าวว่า ในการปราศัยที่จังหวัดพิจิตรนี้พบว่าประชาชนนับหมื่นคนที่มาร่วมฟังปราศัยต่างสวมเสื้อสีแดงที่สกรีนข้อความเดียวกัน แตกต่างจากเวทีปราศัยของพรรคการเมืองอื่น ที่จะพบว่าประชาชนไปฟังต่างสวมเสื้อหลากสี จึงมีคำถามว่าคนต่างจังหวัดที่ทำนาทำไร่จะมีกำลังทรัพย์นำเสื้อไปสกรีนและใส่เข้าร่วมฟังการปราศัยเหมือนกันทั้งหมดเป็นไปได้หรือ หรือเป็นการให้เพื่อจูงใจหรือไม่ จึงต้องการให้กกต.ตรวจสอบ นอกจากนี้ยังพบว่าในการปราศัยวันดังกล่าวนายเศรษฐากล่าวตอนหนึ่งขณะปราศัยว่า ถ้ามีการแจกเงินก็ได้ให้ไปรับกะจะกาเบอร์นั้นไม่อย่างไรก็แล้วแต่ แต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยจะใช้นโยบายเป็นหลักคำกล่าวนี้เข้าข่ายเป็นการส่งเสริมให้เกิดการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่ จึงต้องนำสองประเด็นนี้มาร้องให้กกต.ตรวจสอบ เพราะไม่ต้องการให้การเลือกตั้งเกิดความไม่สุจริตเที่ยงธรรม เมื่อถามว่าจะมีการร้องเรื่องการแจกเสื้อของพรรครวมไทยสร้างชาติในการปราศัยหรือไม่ นายสนธิญากล่าวว่าที่ตนร้องพรรคเพื่อไทย ไม่ได้ร้องเพราะว่าพรรคแจกเสื้อเพียงแต่ตั้งข้อสังเกตว่าตั้งแต่ก่อนมีการเปิดตัวพรรครวมไทยสร้างชาติการปราศัยของพรรคเพื่อไทยนั้น ประชาชนที่มาฟังต่างสวมเสื้อสีแดงไม่มีสีอื่นเลย และการตรวจสอบการสกรีนก็พบว่าเป็นข้อความเดียวกัน จึงต้องการให้กกต.กลางสั่งไปยังกกต.จังหวัดเพื่อดำเนินการตรวจสอบ เพราะตนไม่เชื่อว่าคนเป็นหมื่นคนอยู่บ้านนอกจะเอาเสื้อหนึ่งตัวไปสกรีนแล้วใส่มา นอกจากได้รับแจก ซึ่งถ้าเกิดขึ้นกับพรรคอื่นตนก็จะยื่นตรวจสอบเช่นกัน เพราะที่ทำไม่ได้มีความแค้นเคืองอะไรเป็นพิเศษกับพรรคเพื่อไทย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand